โตแล้วครับ หุย โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่ ดู ไม่ถึงทำกับฉันได้ กัดอีกตัวครับ คราวนี้อยู่ครับคราวนี้อยู่ โอ้ ตะกี้หลุดไปตัวนึงครับ ไม่รู้หรือว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะครับ นี่อุ้ยเอ้ย อ่า เกือบหลุดเหมือนกันครับตัวนี้ ใสสวยทีเดียวนะครับ ก็มาหลุดบนชายตลิ่งพอดีครับ เตะจิ๋ว นี่ครับ ไซส์ก็พอได้ครับไม่โตเท่าไหร่ ตัวนี้ขอเอาไป ทำอาหารนะครับ กัดเตะจิ๋วครับสีส้มครับ โอเคครับสุดยอดครับ